สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน สวัสดีแฟนคลับของเย็นจิตพรทีวีทุกคนเลยนะคะ วันนี้เป็นวันที่ 14 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2568 เป็นวันแห่งความรัก แต่แท้ที่จริงแล้วความรักมีให้ซึ่งกันและกันมีได้ทุกวันทุกเวลานาทีนะคะ แต่ว่าวันนี้คล้ายๆว่ากับเป็นวันที่เตือนสติของทุกคนว่าเรามีความรักความห่วงใยความจริงใจอยู่กับใครบ้าง คล้ายๆกับว่าเตือนสติเราในแต่ละปีแต่ละปีว่า <laughs> เรารักใคร เราห่วงใคร เราเป็นห่วงเป็นใยใคร เราหวังดีกับใครทั้งหมดทั้งมวลก็คือความรักความห่วงใยเนาะแต่ความรักไม่ได้มีให้ว่าให้เรารักกันเฉพาะวันที่ 14 นะคะ <laughs> รักได้ทุกวันทุกเสี้ยวเวลานาทีวันไหนที่เจอความรัก ความรักก็คือความอบอุ่นนะคะ ใครมีความรักก็จะรู้สึกอบอุ่น ไม่ว่าจะกินจะนอนจะนั่งจะเดินจะเหินจะหลับ ก็อบอุ่นหมดนะคะ <laughs> อบอุ่นแล้วก็มันอะไรล่ะ มันสดชื่นทุกสิ่งทุกอย่างแหละนะคะ นี่คือความรักเป็นสิ่งที่ดีที่งาม เปรียบเสมือนเราปลูกต้นไม้แล้วหมั่นใส่ปุ๋ยพรวนดินรดน้ำดูแลใจใส่ แต่งกิ่งก้านสาขาต้นไม้ที่เราปลูกไว้มันก็จะสวยงามค่ะ แต่ถ้าวันใดขี้เกียจรดน้ำขี้เกียจใส่ปุ๋ย ไม่ตัดแต่งใบให้ดูสวยงาม เปรียบเทียบก็คือวันไหนที่ความรักนั้นจืดจาง มันก็จะห่างเหิน มันก็จะรู้สึกขึ้นมาวันละนิดวันละหน่อยว่าเอ๊ะทำไมวันนี้ไม่สวยเลยไม่หล่อเลยอุ้ยทำไมวันนี้ดูแต่งเสื้อผ้าใส่ชุดไหนจะไปไหนด้วยกันก็ดูไม่เหมาะสมกับเราทำไมถึงโทรมอย่างนี้ทำไมถึงไม่หล่อเหมือนตอนนั้นฝ่ายชายก็โอ๊ยทำไมเมื่อก่อนสวยหุ่นเหินรูปร่างหน้าตาตรงนั้นตรงนี้ก็เต่งตึงก็เปรียบเทียบไปนี่คือคนเริ่มจะหมดความรักกันนะคะอ่ะเนาะผู้ใดสิเริ่มสิห่างเหินกันกันฟังเย็นจิตเว้าแล้วกัน <laughs> อย่าห่างเหินเด้อพี่น้อง <laughs> อย่าห่างเหินอย่าตีตัวออกห่างเด้อ <laughs> ระวังเจ้าสิ <laughs> เลี้ยงเงิบได้สิบอกให้เด้อ <laughs> ผู้ที่มักเห็นผู้นั้นก็งามผู้นี้ก็ดีผู้นั้นก็โอ้ยคือสวยคืองามแต่ผมยาวสวยรวยเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มออกนอกเริ่มจะโตนหน้าต่างแล้ว <laughs> ไม่ได้เข้าตามประตูแล้วไม่ได้เข้าตามซอกสิหาเข้าตามซอกแล้วเอ้าก็เว้ากันไปเนาะพี่น้องเนาะเพื่อจะไอ้เว้าน่วงหัวมวนกันเนาะพี่น้องเนาะอีกไม่นานเกินรอนะคะเย็นจิตพอดีก็กลับไปอยู่ที่สวนธรรมนะคะ ก็คือจะ นานๆถึงจะมาครั้งหนึ่งเพราะว่าตอนนี้ลูกบุญธรรมก็ดีขึ้นเยอะค่ะไม่อ้วกเป็นเลือดแล้วก็ไม่ไข้ไม่ป่วย นู่นแหละก็ป่วยยามไหนถึงจะได้มานะคะ โอเคจ้ะพอดีอันนี้เป็นสูตรที่5ของสาวดำก็คือสูตรเด่น4ตัวบนนะคะสูตรสาวดำนะคะเด่น9058อุ้ยเด่น9053เอ้ามาคือว่า8เนาะบัดนี้ <laughs> โมเมนสิมา8ว่าเอ้า สูตรนี้ก็ทำไว้ตัวนี้พี่น้องนี่เด้ได้ล่ะ เนาะคือเปลี่ยนไป8เนาะบาทนี้เนาะนั่งนี่เอา สูตรที่5นะคะ9053นะคะชุด3ตัวบนนะคะ9 3 5 4เอาไปแย่แล้วบัดนี้ ห่วย คือเจ้าก้อนเนาะที่นั่ง หลงเว้าตั้ง มีหาก็มาหาเนาะ บัดนี้เที่ยวนี้ก็หลงเว้า8กับ4บัดนี้เอา9 3 5 0 5 3 5 9 0 3 0 9 2ตัวบนล่างก็จะมี90 59 53 03 05และ39นะคะนี่ที่นั่งว่านคือมี8นี่มีอันนี้มีบัดนี้ <laughs> สูตรที่5 9 5 0 8นะคะ3ตัวบนก็จะมี5 8 0 9 0 8 0 9 5และ8 5 9 2ตัวบนล่างมี59 05 85 98 90 08ได้พี่น้องเด้อนี่คือสูตรของสาวดำสูตรที่4กับสูตรที่5ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังแรงใจเย็นจิตด้วยนะคะ FC ทุกๆท่านนะคะ ถ้าชอบก็แคปไว้ ถ้าไม่ชอบก็เลื่อนไปเนาะพี่น้องเนาะ คันเหลือตนก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นางได้เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนเนาะเอาบัดนี้มาล่ะ นางได้รับแนวทางจากปู่ถมดินค่ะเพิ่นโทรมาให้เพิ่น ส่งมาให้แล้วพี่น้อง ส่งปิ้งมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะปู่ถมดินแนวทางตัวเลขไม่ว่าจะมาจากใครสำนักไหนโด่งดังแค่ไหนก็แล้วแต่มีเข้ามีหลุดนะคะ มีเข้ามีหลุดผู้จะดึงให้มา2ตัวเข้าเลยเข้าตัวกลับก็ถือว่าสุดยอดบางคนให้เข้าตรงๆเลยจังซี่เนาะพี่น้องเนาะมันก็ธรรมดาเนาะ ต่อมาก็บ่เข้าจังซี่แล้วก็บ่ว่าไผล่ะค่ะเนาะ เฮาก็ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อพี่น้องเด้อปู่ถมดินค่ะพี่น้อง นั่งเขียนจากบาทกันเด้อ นั่น ปู่ถมดินพี่น้อง ปู่ถมดินให้มาแล้วค่ะพี่น้อง อันได้เขียนตัวหนังสือใหญ่ๆเนี่ยโอ้ยคักแท้นะ เนาะ ปู่ถมดินกับเพิ่นก็เมตตาส่งให้นางทุกงวดค่ะ บางงวดก็เข้าบางงวดก็วิดน้อยเดียวจังซี่เนาะ หางเดียวพี่น้อง สามตัวหางเดียว พี่น้องเนาะ สามตัวหางเดียวเด้อพี่น้อง 129พี่น้องหางเดียว เนาะพี่น้องเนาะ กลับเด้อพี่น้องเด้อ 91 29 21พี่น้องนี่อันนี้คือเลข บน บาทนี่ เพิ่นให้มาแบบนี้เพิ่นก็บ่ได้ว่าบนล่างเนาะอันนี้เพิ่นให้มา129แล้วนะกลับให้เด้อพี่น้องนี่นะกลับให้ แต่ว่าเพิ่นก็ให้มาอีกอันนึงก็คือ เพิ่นให้มาอีกเพิ่นก็บ่ได้เขียนว่าบนหรือล่างค่ะพี่น้อง มันก็ออกได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะพี่น้องเนาะนี่ค่ะเพิ่นให้มาแบบนี้ค่ะ ปู่ถมดินค่ะ เนี่ยเนาะ ออกได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้องอ่ะ เนี่ยค่ะ ในงวดมือฮือนี่นะคะ <laughs> ในงวดมืออื่นมือฮือมืออื่นกับวันที่15มือฮือวันที่16กับหวย เลขรัฐบาลไทยออกเนาะพี่น้องเนาะก็ขอทุกๆท่านโชคดีเด้อพี่น้องเด้อขอให้ทุกคนโชคดีมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต เนาะพี่น้องเนาะ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตกับปู่ถมดินให้มาที่129นั่งตัดให้เด้อ9129แล้วก็21พี่น้อง แล้วก็08 09บนล่างพี่น้องขอทุกท่านโชคดีจ้า เฮงๆรวยๆเด้อพี่น้องเอ้ย อ้าว ยังผู้ใดส่งมานี่ น้อง น้องก้าวจอมใหญ่โอ้พี่น้องเดี๋ยวนั่งเขียนให้ต่อจากคลิปนี้นะจ้า